ก่อนที่ศาสดาองค์ใหม่ในนามกุศลศีลอริยเมตไตร จะนำชาวโลกเข้าสู่ยุคศรีวิไล ยุคพลังงานใหม่ ต้องมีการชำระล้างบาปกรรม ล้างตัณหา ล้างกิเลสในจิตใจชาวโลก และล้างขยะที่เป็นวัตถุ และล้างคลื่นประจุไฟฟ้าลบที่ล้นโลก เพื่อนำชาวโลกเข้าสู่ยุคสังคมกุศลศีลอริยเมตไตร โลกเจริญศรีวิไลทั้งวัตถุและจิตวิญญาณ โดยมีศาสดาองค์ใหม่เกิดขึ้นชื่อ กุศลศีลอริยเมตไตร ได้นำวิชาองค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ6ประการ เรียกคัมภีร์พระยาธรรมิกราช ถือลงมาให้ชาวโลก ใช้เป็นธรรมนูญดำเนินชีวิต และเป็นคู่มือพากลับนิพพาน ในโลกยุคพลังงานใหม่หรือโลกชาวศรีวิไล ที่ชาวโลกมีแต่อริยบุคคลใส่ชุดขาว ดังนั้นหลังวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 ที่กุศลศรีอริยะศรีอานวงศา ได้ประกาศตนเป็นศาสดาองค์ใหม่ และเป็นศาสดาองค์สุดท้ายปลายภัทรกัป ชาวโลกและดาวเคราะห์โลกต้องถูกชำระล้าง 3 ประการ ดังนี้ 1. ชาวโลกต้องให้ชาวโลกที่มีพันธธรรม หรือมีวิบากกรรมต่อกัน ให้ชำระแค้นกัน ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ชดใช้กรรมกัน ต้องแก้ไขด้วยการไม่ยั่วยุกัน ไม่ทะเลาะกัน ให้สงบนิ่ง รักเมตตาสงสารกัน ให้อภัยกัน ถึงแม้ว่าไม่น่าให้อภัย ต้องยิ้มให้กัน ให้ทุกคนหมั่นตัดกรรมกันด้วยวิธีการดังนี้ 1. หมั่นนึกร้องขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติของตน 2. หมั่นแผ่ความรักความสงสารให้แก่ชาวโลก และเจ้ากรรมนายเวรของตน 3. หมั่นทำโมฆกรรม คือไม่สร้างกรรมใหม่ คือให้นึกดี คิดดี พูดดี ทำดีกับทุกคน 4. หมั่นสำนึกผิด สารภาพผิด สารภาพบาปกับตัวเองทุกวัน 5. หมั่นละเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดี 6. หมั่นร้องขออโหสิกรรมต่อพระเจ้า สารภาพผิด สำนึกผิด ด้วยการร้องขอยกโทษความผิดบาปต่อพระเจ้าทุกวัน ข้อ 2 ชาวโลกต้องเร่งชำระดับตัณหา ชำระดับกิเลสในจิตใจดังนี้ ข้อ 1 เคยรวยแล้วให้กลับมายากจนล้มละลาย คิดอย่างไร 2. เคยมีอำนาจแล้วหมดอำนาจคิดอย่างไร 3. เคยมีความสุขแล้วกลับมามีทุกข์คิดอย่างไร 4. เคยมีร่างกายแข็งแรงกลับมาเป็นโรคร้ายคิดอย่างไร 5. เคยโลภเคยโกรธเคยหลงแล้วเป็นอย่างไร 6. เคยทำดีเคยทำชั่วแล้วเป็นอย่างไร เพื่อให้ชาวโลกทุกคนได้เรียนรู้และมีบทเรียนของตนและบทเรียนจากการดูผู้อื่นในเรื่องความรวย ความจน ความสุข ความทุกข์ ความดี ความชั่ว ความโลภ ความโกรธ ความหลงผิด งมงาย ของตนเอง ความไม่โลภของตนเองเป็นไง โกงแล้วเป็นไง วิธีแก้ไขตัณหาและกิเลสในจิตใจชาวโลก ต้องแก้ไขด้วยมหาสติ ด้วยศีลธรรมและปัญญา ด้วยการปฏิบัติตน6 ตอของกุศลศีลอริยเมตไตร มหาสติคือ รู้สติ มีสติ ใช้สติ รู้สติคือ รู้อดีตว่า คิด พูด ทำอะไรมา รู้ปัจจุบันว่ากำลังคิด พูด ทำอะไรอยู่ รู้ว่าสิ่งที่คิด พูด ทำมานี้ จะเกิดผลอะไรขึ้นในอนาคต มีสติคือ รู้รับรู้ รู้รับเอา ถ้าดีมีประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รู้รับรู้ รู้ไม่รับเอา ถ้าดีมีประโยชน์ต่อตน แต่ไม่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม รู้ไม่รับรู้ รู้ไม่รับเอา ถ้าไม่ดี ถ้าไม่มีประโยชน์อะไร ศีลคือศีลหก ธรรมคือธรรมหก ข้อ 3 ชาวโลกต้องรับรู้การชำระโลกจากภัยพิบัติธรรมชาติ จากดินน้ำไฟลมสงคราม เชื้อโรค และอุกกาบาตวิ่งชนโลก ต้องหาสาเหตุว่าทำไมโลกจึงเกิดภัยพิบัติรุนแรงมากขึ้น นับจากหลังพ.ศ. 2500 มา เพราะชาวโลกมีจิตใจเสื่อมศีลธรรม ไม่รักกัน ฆ่ากัน ชาวโลกทำลายทรัพยากร ย้ายภูเขา ย้ายดิน ย้ายทราย สร้างตึกสูงๆ ทำลายป่าไม้ ทำลายภูเขา ทำลายแม่น้ำ ด้วยการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ จึงทำให้โลกและจักรวาลหมุนไม่สมดุล แกนโลกหมุนส่ายแกว่ง คลื่นสนามแม่เหล็กโลกมีความเข้มข้นต่ำผิดปกติ โลกร้อนจัด น้ำแข็งขั้วโลกละลาย โลกหนาวจัด เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ภูเขาถล่ม แผ่นดินยุบ ฝนตกน้ำท่วม พายุหมุนรุนแรง ลูกเห็บยักษ์ตกถล่มใส่ ฟ้าผ่าตายหมู่ อุกกาบาตตกใส่ มนุษย์ต่างดาวมาเยือนมากขึ้น เพื่อ 1. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกกลัวความตาย 2. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกรู้ว่า กฎแห่งกรรมหรือกฎการกระทำมีจริง 3. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้ามีจริง 4. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกรู้ว่าทุกอย่าง ทุกสรรพสิ่งต้องสมดุลกัน 5. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกรู้ว่ารักสงสารช่วยเหลือกันเมื่อภัยพิบัติมา 6. เป็นบทเรียนให้ชาวโลกทุกคนเร่งถือศีลหก ปฏิบัติธรรมมิกราชา9ขั้น พร้อมกัน เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทุกวัน ก่อนวันสิ้นยุคพลังงานเก่าคือก่อนสิ้นยุคกลียุคในปีพุทธศักราช 2572 ให้ชาวโลกทุกคนต้องรีบปฏิบัติวิชาองค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ 6 ประการ ตามที่ศาสดาเจ้า กุศลศีลอริยเมตไตร ได้นำมาบอกกล่าว สอนชาวโลกเพื่อความรอดทั้ง 6 ประการ ได้มีชีวิตดูโลกยุคพระศรีอาริยเมตไตร คือโลกยุคชาวศรีวิไล โสสิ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 